สวัสดีค่ะ คุยให้คิดกับนิชากรนะคะ วันนี้นะคะน้องได้ฟัง คุณเต้นะคะออกมาพูดถึงว่านายกพิธานะคะจะเป็นแค่ความฝันเท่านั้น จะไม่มีทางเกิดขึ้นจริงนะคะ ทีนี้น้องคิดยังไงนะคะกับสิ่งที่ออกมาพูดนะคะว่าให้คุณคุณเต้พูดนะคะว่าให้คุณให้คุณพิธาเนี่ยหนีออกนอกประเทศหรือว่าถูกจำคุก ยี่สิบ ปีนะคะ เพราะว่า เอ่อคุณสมบัติของคุณพิธาเนี่ยไม่ได้และคุณพิธาน่ะไม่ได้มีการเตรียมตัวในการเป็นสสนะคะเอ่ออันนี้ขอแชร์ข้อมูลนิดนึงนะคะว่าเมื่อเอ่อผู้สมัครนะคะในปี สองห้าหกหก ที่ผ่านมาการเลือกตั้งนะคะก็มีผู้สมัครหลายคนที่ถูกถอนนะคะเพราะว่า เอ่อกกต.สอยลงนะคะปปช.นะคะเพราะว่าคุณสมบัติไม่ถึงนะคะเราจะเห็นเลยว่ามากกว่า ยี่สิบถึงแปดสิบ คนนะคะทั่วประเทศนะคะสี่ร้อย สี่ร้อย เขตของ ยี่สิบเจ็ด พรรคการเมืองใช่ไหมคะ ทีนี้ ไอ้คุณสมบัติข้อนี้ตัวบุคคลน่ะต้องรู้นะคะว่าถ้าคุณไม่เคยใช้สิทธิ์นะคะ ในการเลือกตั้งไม่ไปใช้สิทธิ์เนี่ยคุณจะไม่มีคุณสมบัติที่จะเป็นผู้สมัครอยู่แล้ว สอง หุ้นสื่อนะคะจากตั้งแต่ปี สองห้าหกสอง เนี่ยมีประสบการณ์อยู่แล้วนะคะขนาดเคเบิลทีวีของผู้สมัครจังหวัดอ่างทองนะคะแค่มีชื่ออยู่ในเคเบิลทีวีที่ ที่จดทะเบียนไว้แต่ไม่ได้ใช้แล้วเลิกกิจการไปแล้วนะคะยังถูกถอนเลยค่ะถ้าครั้งนี้คุณพิธาไม่ถูกถอนนะคะแสดงว่ามาตรฐาน ของเอ่อกกต.นะคะหรือปปช.ที่เอ่อตัดคุณสมบัติผู้สมัครคนอื่นนะคะในปี สองห้าหกสอง แล้วก็ สองห้าหกหก ออกไปเนี่ยจะต้องมารื้อกันใหม่หมดเลยนะคะเพราะว่ามันไม่มีความยุติธรรมทุกคนมีสิทธิเสรีภาพเท่าเทียมกันเพราะฉะนั้นน่ะผู้สมัคร ควรที่จะมีเอ่อ คุณสมบัติเนี่ยถูกต้องแต่เมื่อไม่มีคุณสมบัติแค่ชื่อเป็น ไอ ที วี ก็เป็นสื่อแล้วนะคะ จะหาเหตุผลวัฒกรรมอะไรนะคะเราเลิก ที่จะลดความเหลื่อมล้ำพรรคก้าวไกลต้องการที่จะลดความเหลื่อมล้ำเพราะฉะนั้นคุณต้องรู้คุณต้องทราบว่ามันเป็นเรื่องของคุณสมบัติส่วนบุคคล นะคะที่ไม่มีคุณสมบัติที่จะสมัครเป็นสสได้ นะคะแล้วตอนนั้นก็แอดฮอกด้วยพรรคอนาคตใหม่นะคะ เปลี่ยนเป็นพรรคก้าวไกลจะต้องหาผู้นำใหม่คุณอาจจะไม่ได้เช็คข้อมูลตรงนี้นะคะคุณตอนนั้นคุณพิธาอาจจะไม่ได้ใส่ใจนะคะแต่ตอนนี้มันมีปัญหามันมีคนมาร้องนะคะถ้าเกิดไม่มีคนร้องมันก็ไม่มีอะไรใช่ไหมคะพอมีคนร้องขึ้นมาเนี่ยมันก็ต้องไปสืบค้นนะคะปีเก่าๆเพราะฉะนั้นแต่นี่ไม่รู้นะคะว่าคุณพิธาจะได้เป็นนายกไหมแต่ว่านี่รู้อย่างเดียวว่าคุณสมบัติในของ ไอ ที วี นะคะถ้าตัดสินมาว่า เออคุณพิธาไม่ผิดนะคะ อันเนี้ยไม่มีความยุติธรรมค่ะนี่คิดว่าไม่ยุติธรรมกับคนอื่นๆที่เขาโดนตัดสิทธิ์ที่เขาไม่มีชื่อเสียงหรือว่าไม่ได้เป็นหัวหน้าพรรคก้าวไกลนะคะเพราะฉะนั้นคุณลดความเหลื่อมล้ำสิทธิเสรีภาพของผู้สมัครทุกคนที่ถูกถอดถอนจะต้องเท่า